สำหรับอีซูซุนะครับรู้สึกยินดีนะครับได้มีโอกาสร่วมกับทางเมเจอร์อีกครั้งหนึ่งในการแนะนำนะครับหนัง Digital Sound Check นะเรื่องใหม่ล่าสุดนะครับในเรื่องของ MU-X The Seamless Peak Experience นะครับซึ่งเป็นการนำภาพยนตร์ที่เรามีการเปิดตัว MU-X รุ่นล่าสุดนะครับเมื่อเดือนที่ผ่านมานะฮะ มาดัดแปลงนะเพื่อให้เป็นหนังที่โชว์ในเรื่องของเสียงอะไรต่างๆนะครับ MU-X ตัวล่าสุดที่เราเพิ่งเปิดตัวไปนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับด้วยการดีไซน์ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกภายในนะครับอุปกรณ์ความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยที่ครบครันนะครับ รุ่นนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนนะฮะสำคัญก็คือเรื่องของช่วงล่างนะครับคือช่วงล่างเนี่ยสำหรับ MU-X เนี่ยถือว่าเป็นจุดขายสำคัญเลยนะครับเพราะว่าลูกค้ายอมรับในเรื่องของความนุ่มนวลนะครับการเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ยเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อให้ ช่วงล่างนั้นมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับโดยการใช้โช้คนะฮะที่มีความ stiff นะมีความแข็งมากขึ้นที่เราเรียกว่า stiff flex นะฮะทำให้มั่นใจมากขึ้น ในการเข้าโค้ง ที่สำคัญยังคงความนุ่มนวลไว้อย่างเดิมนะครับยินดีนะฮะที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสุขนะของผู้ที่เข้ามาชมในโรงภาพยนตร์ครับ
Digital Sound Check presented by Mu X, the Next Peak.